เจนนี่ค่ะ
เอล่าค่ะ
สองคนเป็นไรมีผลงานร่วมกันเรื่องอะไรคะ
อ่า
When Love Return ค่ะเมื่อรักคืนมา
ใช่ เมื่อรักคืนมา
เป็น แอล จี คู่แรกของช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไง
นะคะ
เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวเป็นไง เป็นประมาณว่า เคยเคยเคยกุ๊กกิ๊กกันมาก่อน ตอนแบบสมัยวัยรุ่น แล้วก็แยกย้ายกันไปก็แบบว่า แล้วก็วนกลับมาเจอกันใหม่อะไรอย่างนี้
ก็มีมันก็มีเรื่องราวที่แบบทำให้แบบว่า เออแบบ อีกคนไม่ชอบเราอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วแบบว่าเออปรับความเข้าใจกันเหมือนแก้ปมในสิ่งที่แบบ ตอนที่แยกย้ายกันไปอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็แบบกลับมาแบบรักกันอีกครั้งหนึ่ง
พอร่วมงานกันเป็นไงเคมีของเราสองคนเนี่ยเราบอกเราหน่อยสิ
ก็โอเคอยู่นะคะ โอเค
ยังไงยังไง
ก็น่ารักน่ารักรู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าตัวหนูอะรู้สึกว่าเข้ากับน้องได้ดีมาก แบบเหมือนแบบเราสนิทกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าทำงานกันครั้งนี้ก็น่าจะง่าย
รู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ไม่ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลย
แล้วเราต้องมาแบบเล่นแบบเป็นบทเอ่อ in love อย่างนี้แบบ
ค่ะ
ปรับตัวกันยังไงอะ
ปรับตัวกันยังไงหรอ
ก็ปรับตัวกันแบบละลายพฤติกรรมคุยกันก่อนค่ะ เออแบบชอบพี่ชอบอะไรพี่ไม่ชอบอะไรเหมือน
อืม
ก็เหมือนเราแบบหาจุดที่แบบเราจะเชื่อมกัน แล้วก็แบบว่าเออพี่โอเคไหมถ้าหนูจะแบบ skinship อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนหนูก็พยายามแบบว่า take care พี่เขาว่ากลัวความรู้สึกที่เขาแบบอยู่กับเราแล้วเราอึดอัด เราก็เลยแบบต้องคอยแบบ
แบบคุยกันก่อนจูนกันก่อนว่า
ถามคุยกันก่อนจูนกันก่อนใช่
เราต้องการอะไรแบบไม่ชอบแบบไหนอะไรอ่ย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ที่แบบว่าเรียกเป็นแบบเป็นแบบแบบถ้าเป็นสัตว์เป็นหมาหรือเป็นแมวอะไรอย่างนี้แต่ละคน
เป็นอะไรเดียว
เป็นพี่คนสวยค่ะใช่พี่คนสวย
นี่คนสวยอ่ะ
เออมีมีคนตั้งให้แล้วแบบว่าเป็นพี่คนสวยกับเป็นหมาบอกแป๊ก
ว่าว่า สวยกับ
มาก็แป๊ก
หมาบอแป๊กเห็นไหมมันต้องมีคนหนึ่งเป็นหมาถ้าเป็นหนึ่งเป็นหมาบอแป๊ก
มันมีคนจะเป็นหมา เออใช่
ไปกับตั้งให้เหรอ
ใช่ค่ะในดอม
ใช่ค่ะ ตั้งให้
ทีเนี้ยเออกระบวนการถึงไหนแล้วเรื่องเนี้ย
อะไรนะ
เวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีเวิร์กช็อปแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าน่าจะแบบว่าเริ่มเริ่มแบบเริ่มมีเวิร์กช็อปแล้วก็เริ่มถ่ายกันแล้วค่ะปีหน้า ก็คือปีนี้ก็เป็นเป็น cast กันก่อน แล้วก็มาทำความรู้จักกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงเล่นเป็น แอล คู่แรกของช่องเจ็ด
เฮ้ยดีใจมากที่แบบว่าในที่สุดช่องเจ็ดเราก็มีซีรีส์ จี แอล กับเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นคู่แรกด้วยก็ก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบเครียดเหมือนกันนิดนึง เพราะว่าความความคาดหวังก็คงจะแบบสูงด้วยอะไรเงี้ยเพราะเป็นเรื่องแรกของช่องแต่ก็ ตั้งใจว่าจะทำผลงานครั้งนี้ออกมาให้ดีที่สุด
ของหนูก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นซีรีส์เรื่องแรกกันที่หนูจะได้แบบเข้าด้านวงการการแสดงด้วย เป็นแบบเหมือนมีคู่มี partner ด้วย แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนตื่นเต้น เพราะว่าเราไม่เก่งด้านการแสดงเลย แล้วเราต้องแบบว่ามาเรียนรู้ใหม่หมดเลย ก็คือก็มีพี่เจนที่แบบอาจจะคอยแบบว่าสอนคอยบอกเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนก็เป็นเหมือน จี แอล คู่แรกด้วยที่แบบว่าคนก็แบบเอ้ย จี แอล คู่แรกนะรอติดตามนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดตามที่แบบว่าคุณคาดหวัง
รู้สึกมั่นใจไหม partner คนนี้เป็นคู่แรกในการทำงาน
รู้สึกคือตอนนี้หนูรู้สึกแบบสบายใจมากเวลาอยู่กับพี่เจนนี่คือแบบเหมือนเราแบบรู้จักกันมานานนะคะแต่แบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันแต่รู้สึกว่าเหมือนเราคุยกันมานานแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว ได้แบบว่าเหมือนสไตล์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือว่าการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมันคลิกกันง่ายด้วยแล้วมันแบบมันมันคนไปด้วยกันได้อะค่ะเหมือน feel feel ศีลเสมอกันแต่ก็ประมาณนั้นนะ
เออผิวเสมอกัน
เออใช่
เมื่อกี้อะ
ค่ะร่วมงานกับน้องเหรอ ก็ happy นะรู้สึกว่าน้องคือแรกๆอ่ะเห็นเขาอ่ะ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้เขาด้วยสายงานเขาเนาะแบบเป็นโมเดลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนพอเราได้รู้จักกันแล้วปุ๊บหนูก็ชวนน้องคุยเลยเออแบบว่าเอลล่าไปทำนู่นไหมทำนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบก็พยายามชวนน้องแบบออกไปหาแบบกิจกรรมทำด้วยกันจะได้แบบว่าสนิทกันแบบมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ happy ที่ได้ที่ได้น้องเป็น partner
สุดท้ายกันตอนนี้ จี แอล มีหลายเรื่องมากเลยทำไมคนต้องดู จี แอล เรื่องของเรา
อ่าต้องดู จี แอล เรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเรื่องแรกของช่องเจ็ดเป็นคู่แรกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเราเองทั้งสองคนอ่ะก็ก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าอยากให้ติดตามจริงๆเพราะว่าเป็นคู่ที่น่ารักอยู่นะหนูว่าหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะก็อยากให้ติดตามเพราะว่าเหมือนของหนูก็คือเป็นเรื่องแรกของหนูเลยที่แบบว่าเรามาเล่นแล้วทีเนี้ยสายงานของเราของหนูก็คือก็คือมีนามสกุลไทยซูเปอร์โมเดลทั้งสองคนใช่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเออจากโมเดลเนี่ยมาเป็นแบบนักแสดงมาเป็นแบบ จี แอล คู่แรกของช่องเจ็ดด้วย ก็มันจะเป็นยังไงเคมีความฟินประมาณไหน แต่ซึ่งกะว่าตอนที่แบบว่าเราออกอีเวนต์อะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะได้เห็นค่ะว่าเคมีเราแบบว่าประมาณไหนอะไรยังไงแบบความสนิทสนมของพวกเราสองคนค่ะ
อันนี้แอบมีบทกันบ้างหรือยังแอบเห็นบทบ้างยัง
อะไรนะคะ
เห็นแอบเห็นบทกันบ้างหรือยัง
เห็นคร่าวๆ เห็นเป็นโครงเรื่องคร่าว
มีความแซ่บ เอ็น ซี อะไรอยู่ไหม
ๆ มี
ไม่มีเลยเหรอ
มี มี
มากน้อยยังไงอธิบาย
มากน้อยยังไงเหรอคะ ก็ประมาณหนึ่งหนูว่า แบบพอเหมาะสม
พอ
ไม่มากไม่น้อยเกิ ก็ฝากติดตามเจนนี่กับเอล่าด้วยนะคะ ได้ทาง ไอ จี ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม เล่นเองละกำลังฝึกเล่นอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราน่าจะได้ฝึกใน X กันมากขึ้น
ก็ฝากพวกเราติดตามพวกเราด้วยนะคะ ใน X ก็จะมีแฮชแท็กเอล่าเจน นะคะ แล้วก็ We Love Return ค่ะ ก็สามารถ search ได้เลย แล้วก็ ไอ จี พวกเราก็อัปเดตเรื่อยๆ ก็แบบว่ามีแบบออกไปถ่าย story ด้วยกันไปกินข้าวด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามความฟินของพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งนะคะ